สวัสดีค่ะแฟนๆเส้นทางบันเทิงวันนี้นะคะ ก็อยู่กับมะเหมี่ยวพรชดาค่ะ แล้ววันนี้นะคะมะเหมี่ยวก็มาถ่ายคอนเทนต์นางเงือกแบบฉบับสาวนักดำน้ำอย่างมะเหมี่ยว ถ้าอยากจะรู้ว่าบรรยากาศเป็นยังไงไปชมกันค่ะ
ตำแหน่งเงือกสาวประจำช่อง เจ็ด เอช ดี ต้องยกให้สาวมะเหมี่ยวพรชดาไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะมีเวลาว่างช่วงไหนก็มักจะจัดทริปไปดำน้ำดูปะการังอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเพิ่งผ่านวันคล้ายวันเกิดมาหมาดๆก็เลยจัดคอนเทนต์สไตล์สาวนักดำน้ำเป็นของขวัญวันเกิดให้กับตัวเอง เสิร์ฟแฟนๆให้ได้รับชม คราวนี้มาในบทบาทเงือกสาว เริ่มด้วยชุดนางเงือกสีดำปักเลื่อมทอง สวยแพงมากๆ ส่วนชุดนี้เปลี่ยนแนวมาหวานหวานสีชมพู ดูเป็นเงือกสาวที่กำลังมีความรัก ซึ่งตลอดการถ่ายทำคอลเลกชันนี้มีครูสอนดำน้ำและช่างภาพมืออาชีพ คอยดูแลอย่างใกล้ชิด เพราะการถ่ายทำใต้น้ำแบบนี้จำเป็นต้องมีความรู้เรื่องการดำน้ำและผ่านการเทรนมาแล้วเท่านั้นค่ะ
อยากจะถ่ายเป็นแบบคอนเทนต์วันเกิด แบบนางเงือกแล้วก็ Happy birthday to me ด้วยแบบเราชอบลงน้ำแล้วเราก็อยากอยากได้รูปใต้น้ำด้วย แต่ว่าสกูบ้าเราลงบ่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากได้นางเงือก มันยากตรงที่ตอนที่เราดำ mermaid จริงๆอะเราเก็บอากาศไว้ในปอด แล้วเราก็ก็ดักลงไป แต่อันนี้คือเราต้องแบบเอาอากาศออกให้หมดปอด แรกๆก็กลัว แต่ก็โอเค ได้อยู่ ก็ตอนนี้ก็กำลังป้ายยากวางกินะคะ ให้มาดำ mermaid ด้วยกัน
ตัวเขียนไม่ไหวจ้ะ
ไหนๆกวางกิก็ได้มาเรียนวิชาด้วยกันแล้ว ทุกคนอ่ะ ที่ช่องชอบถามเมื่อไหร่จะไปนางเงือกอีก เมื่อไหร่จะไปนางเงือกอีก พอเรามานางเงือกเราก็เลยแบบอ่ะวันนี้ฉันมานางเงือกแล้วอืมแจ้งเลยแจ้งกวางกีก่อนเลย มันยากเพราะว่าด้วยสระมันตื้น ปกติแบบเราลงสระลึกแล้วเราก็ดักได้แล้วเราใช้ฟินอ่ะเป็นตัวกดตัวเราลง แต่อันนี้เราตีขาไม่ได้ สั่นหนาว พี่มดก็จะเป็นครูที่สอนเหมียวดำ mermaid มาตั้งแต่แบบปีก่อนนู่นอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบพอเป็นคอนเทนต์ใต้น้ำก็ต้องเป็นเท่านั้น ก็ยังไงก็ฝากติดตามอีกคอลเลกชันสิ้นปีของเหมียวว่าแบบคอลเลกชันนี้จะมีแบบว่า อะไรบ้างจะมี secret ไหมอะไรอย่างนี้ค่ะไม่มีนางเงือกนี่แหละ secret สุดละยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ลงทุนมาก
ภาพที่ถ่ายออกมาจะสวยจึ้งขนาดไหนไปติดตามได้ที่ Instagram ของมะเหมี่ยวได้เลยนะคะ มาที่ละครเล่ห์ร้ายเกมลวง เมื่อคืนที่ผ่านมาได้รู้กันแล้วว่าฆาตกรตัวจริงที่ฆ่าพ่อของพัชนินเป็นใคร เรียกว่าได้เห็นความชั่วของทวีรัตน์แบบชนิดที่คาดไม่ถึงว่าจะทำได้ขนาดนี้ เบื้องหลังการถ่ายทำฉากนี้เปรียวทัศนียาและเบนสันติราชต้องใช้อารมณ์หลายชั้นมากๆ ทั้งโกรธแค้นเสียใจและกลัว ไหนจะต้องเล็งปืนโฟกัสเป้าหมายอีก บอกเลยว่างานละเอียดสุดๆ
ให้คนดูเห็นไงว่าพี่แบบเยือก
อ่า อ่าเยือกเยือกเย็นเยือกเย็น
เยือกเขาเลยเยือกเย็น เยือกเย็นอำมหิตขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย่
ใช
คือตัวอิงดาวเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่า ตั้งใจที่จะขู่
อืม
แต่คนนี้ฆ่าเลย
ใช่แบบผมรำคาญอะไรอย่างเงี้ยสักทีก็จัดเลยจะได้จบจบไปก็จะให้เขายิงเขาจะแบบเอาเอาเอาแค้นไม่ใช่เหรอผมเอาแค้นไม่ใช่เหรอเอายิงสิอ้าวไม่ยิงสักทีอ่ะยิงเองก็ได้ <laughs> อย่างงี้ไง
ใช่หนูคิดว่าคนดูอ่ะน่าจะเริ่มรู้แล้วว่าจริงแล้วอ่ะ
ใจลึกๆอ่ะ
เป็นคนโง่
ของผมเริ่มไม่สงคนเริ่มไม่สงสารผมแล้วแหละชีวิตจริงอะน่าจะน่าต้องสงสารผมแล้วแหละน่าจะเจอด่าเยอะอยู่
ที่หน้าสั่นนะไม่ใช่นะปวดแขน
ไม่ได้โกรธนะ หนัก
จบได้ยังจบซีนยัง
และหลังจากเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นอีกเป็นฉากที่สำคัญมากๆเลยอยากให้ทุกคนติดตามกันเยอะๆนะครับในละครเรื่อง
เล่ร้ายเกมลวงค่ะ
ครับ
คืนนี้มาดูความเข้มข้นของละครเล่ห์ร้ายเกมลวงกันต่อ ยังมีคนสูญเสียจากเกมแค้นครั้งนี้อีกเยอะอีกสักครู่นะคะ และคุณผู้ชมสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Netflix ค่ะ ปิดท้ายคืนนี้มาดูสีสันงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลอด สิบสอง วัน สิบสอง คืนที่ผ่านมา ทีมนักแสดงช่อง เจ็ด เอช ดี ทยอยกันมอบความสุขให้กับแฟนๆ ที่มาเดินเที่ยวงานตามบูธต่างๆ นำโดยออฟชนะพล หลุยเฮส ธันวาสุริยจักร ฮาน่าลีวิส ผิงพลอยประภาวดี อ้นอัครวัฒน์ เกรซพัสสิตา ชิงชิงคริษฐา มาตินเจ และทัพศิลปินอีกหลายสังกัด ร่วมแรงร่วมใจช่วยกันสมทบทุนหารายได้ให้กับกาชาดอย่างคึกคัก คืนนี้เส้นทางบันเทิงส่งกวางกีนภัทรพิธีกรอารมณ์ดี พาไปชมบรรยากาศสนุกๆส่งท้ายกับคืนสุดท้ายของงานกาชาดในค่ำคืนนี้ค่ะ
วันนี้หน้าที่ของคุณคือทำอะไรบ้างฮะ
ก็มาชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่มาเที่ยวงานกาชาดเนี่ยซื้อสลากแล้วก็แบบเอามาแบบกิจทำร่วมกิจกรรมอะไรแบบนี้
ใบละหนึ่งร้อยนะฮะนี้
ใช่ใบละหนึ่งร้อยอุ้ยลุ้นรับรถยนต์ด้วยทุกคน รถยนต์ไฟฟ้า
เดี๋ยวจะอุดหนุนหนึ่งใบแล้วกัน ฮาน่าหยิบให้ ถ้าฉันได้รถยนต์ ฉันจะไปรับไปส่งเธอ เวลามีงาน หนึ่งงานนะ สวัสดีครับ มากันที่อีกหนึ่งบูธนะฮะนี่คือบูธของสภากาชาดไทยนะครับ เป็นอีกหนึ่งบูธสำคัญที่ถ้าเกิดว่ามางานกาชาดแล้วทุกคนจะต้องแวะมาที่นี่นะฮะเพราะที่นี่เป็นศูนย์รวมของคนจิตใจดีนะฮะเพราะว่าที่นี่เขารับบริจาคนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งร่างกายนะฮะอวัยวะแล้วก็ดวงตา รวมถึงใครพอมีแรงก็สามารถมาบริจาคนะฮะแรงกายได้ด้วยนะครับ กิจกรรมนี้น่าสนใจมากนะฮะ เดินมาทั่วทั้งงานแล้วถ้าเกิดว่ารู้สึกปวดเมื่อย ก็แวะมานวดกับพี่ๆได้เลยตรงนี้ โอ้ย อยู่ตรงนี้สักสองชั่วโมงได้ไหมฮะคุณ
ผมอยากได้ก็เล็งของใหญ่สุดเลยครับ ผมอยากได้มอเตอร์ไซค์ข้างหน้าเลยครับ รางวัลที่หนึ่ง
ปกติเป็นคนโชคดีไหมครับคุณ
ไม่ค่อยนะครับ
จะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือเปล่ามาตี
ก็หวังว่านะครับ
อะไรนะคะ
น้องไม่ได้มอเตอร์ไซค์เหรอ
โอ้เราจะได้บ้านเลยไหมคะ
คุณแม่จะให้บ้านเลยเอาบ้านไหม
เชิญชวนทุกคนมาที่งานกาชาดด้วยนะครับ มีจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง เลย ทุกบูธดูสนุกสนานมากเลยครับ ก็ แนะนำควรมาเลยครับ มีความสุขแน่นอนครับ
ก่อนจากกันไปขอฝากไว้นิดนึงนะคะ ดื่มไม่ขับกลับบ้านปลอดภัยจากสสสสำหรับวันนี้เหมียวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ